สวัสดีนะครับ <coughs> ชาวเน็ตที่ ใฝ่รู้ใฝ่ดูนะครับ ทั้ง อยากรู้อยากเห็น หรือว่า ทั้งขี้เกียจและไม่ขี้เกียจนะครับ วันนี้พามาชม ความคืบหน้าในการทำถนนนะครับ เส้นหนองคาย ไปอุดร อุดรไปหนองคาย หรือที่ เรารู้ว่าเป็นเส้นที่จะไปสปป.ลาวนี่แหละครับ ตอนนี้ขับรถเลย นาข่ามาแล้วนะครับ นี่ครับ ทางก็ ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ เดี๋ยว วันนี้จะมาพูดเป็นภาษาผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยนี่ก็จะมีส่วนมากก็จะมีที่อุดรบ้างแถวอำเภอสามหมออำเภอ ศรีธาตุนะครับ แถวสกล มุกดาหารคำชะอีนี่ครับพระธาตุพนมนี่ครับ พูดผู้ไทยแล้วก็ที่สปป.ลาวนะครับสปป.ลาวแต่ก็อาจจะเป็นอีกสำเนียงหนึ่งแต่เขาก็บอกว่าเป็นผู้ไทยนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเผ่าไหนบ้างนะครับเป็นเผ่าเล็กเผ่าน้อยเผ่าใหญ่ อันนี้ ก็เป็น ทาง ที่สิไปสปป.ลาวนะครับ เส้นอุดรไป หนองคาย ซึ่งตอนนี้เพิ่นได้เอ็ดไอ้ถนนเบอร์นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เขาเอ็ดนะครับเทื่อก่อนก็รีวิวไปแล้ว แต่ว่าจะช่วงนี้มันมีค่อยดีไปเลยนะครับนี่สังเกต ถ่ายไปนำกล้องก็กระเพื่อมไปนำนะครับ เพราะว่า โซนนี้ เขาเอาคนเท และก็ การปาดหน้าปูนก็มีเรียบครับ มันก็เลยเอ็ดเธอ เวลาเราขับแล้วมันกระเพื่อมแล้ว นี่ ส่งจะเส้นนาขาออกมาเนี่ยนะครับ อันด้านซ้ายเอ็ดมีทันได้แล้วนะครับฝั่งด้านนี้ครับ ตอนนี้เราก็ใช้ เลนสวนอยู่นะครับ เลนสวนก็คือ เลนสวนนั่นแหละจักสิเว้าเรื่อยๆกับภาษาผู้ไทยกับเลนสวนคือ มันวิ่งสวนกันนะครับ แต่ภาษาผู้ไทยบางคนก็สิอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง นี่ครับ แต่ว่าโซนมองนี้เขาเอ็ดมีค่อยดีนะ แต่ว่า ผู้โตดน่าจะโตดไปผ่านไปแล้วล่ะครับ หลังๆมาคุณภาพการเฮ็ดถนนเริ่มมิค่อยดีครับ แต่ก่อนเห็นเอารถมาเทเอา แล้วก็เอารถมาปาด มันก็จะเรียบ แต่อันนี้เอาคนมาเฮ็ดก็มิค่อยดีไปเลย นี่ครับ พอหลังจากหั้นก็มาเบี่ยงมาซ้ายนะ สิสังเกตเห็นว่ารถมาแต่สปป.ลาวหลายๆ เพิ่นมาอุดรนะครับ มาเที่ยวเส้นทางเดียว นี่ครับ ขนาดทางหลังก็ยังเห็นเพิ่นขับมาอยู่ อันนี้เป็นถนนนะครับที่เพิ่นเฮ็ด นี่ครับ รถสปป.ลาว รถบ้านเพิ่นได้แต่คันเยอะๆ เด้ อันนี้แถวๆ ร้านกาแฟไหมนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ด เลนกลางนี่ก็เยอะ ใช้ได้อยู่ แต่เลนขวานี้ คือเลนนี้นะครับ มีค่อยดีนะครับ สังเกตเห็นเฮ็ดไปนำกะตาบไปนำนะครับ นี่ครับ กระเพื่อมอยู่บึบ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 อยู่นี่ ทรงนี้มิค่อยดีเลย เนี่ย จักเฮ็ดแบบเลย แต่สันนิษฐานว่าน่าจะตรวจผ่านไปแล้ว ครั้งก่อนมารีวิวนี่เห็นเพิ่นขีดกระบาดไว้อยู่ครับ น่าจะให้แก้ แต่ว่ามิเห็นแก้นะครับ น่าจะเอาแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมเว้าเทื่อก่อนนะ เอามาลงเทื่อก่อน ว่าเป็นโซนนี้แหละที่มันมิค่อยดี แต่รถก็ช่วงนี้ก็มิค่อยได้รถไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเกือบ 5 โมงแล้วครับ รถนี่แล่นไปนี่ ตอนนี้แล่นประมาณ นี่ครับ ประมาณ 100 นะครับ แต่รถนี่กระเพื่อมขนาดเลย เนี่ย โซนนี้ ปาดหน้าถนน บ่แม่นเฮ็ดถนนคอนกรีตตะหมู่บ้าน อันนี้ต้องใช้คำว่าตำหนิเลยนะครับ เฮ็ดมิดี ก็คือหมายความว่าทำไม่ดีขอตำหนิเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทางหลวงเป็นคนตรวจให้ผ่านหรือไม่ผ่านยังไงผมไม่รู้ แต่ว่าทำไม่ดีนะครับ หน้าถนนนี่ขรุขระมาก เห็นขรุขระแบบนี้ก็เห็นแต่เขาเทถนนคอนกรีตหมู่บ้านเท่านั้นแหล้ว แต่นี้ถนนระดับประเทศนะครับ เส้นมิตรภาพไปหนองคาย ทำได้แค่นี้นะครับ จักสิเว้าเลยหรือ ถามว่าดีบ่ที่เพิ่นเฮ็ดก็ดีอยู่ แต่ว่าถ้าดีกว่านี้ก็จะดีกว่าบ่ ในงบประมาณที่เฮาใช้ไปหลายๆ เพราะทุกมื้อนี้เทคโนโลยีมันทันเดียวเบิดแล้ว อยู่แต่หม่องเลอกะ เพราะด้วยอินเทอร์เน็ต คุณจะเฮ็ดอยู่แต่กรุงเทพฯ หรือว่าจะเฮ็ดอยู่ต่างจังหวัด หรือเฮ็ดอยู่ต่างประเทศ ซุมื้อถ่ายโอนเทคโนโลยีเดียวได้แล้ว แต่ว่าช่วงนี้น่าจะดูดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ทางเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ดี แต่ก็มีฮู้จักคือเดียวว่าเฮ็ดถนนเส้นเดียว แต่ว่าคุณภาพมีคือเดียว อันเนี้ยเขาเรียกว่ารักษาคุณภาพมิได้นะครับ มาตรฐานมิได้ ทั้งๆ ที่เป็นโครงการนำเดียว เพราะฉะนั้น คนที่ตรวจรับถนนนี่ สมควรที่สิได้มาตรฐานหลายกว่านี้ มีแม่นว่าเป็นของข้อยฮู้จักคนนี้ คนนี้ข้อยมีฮู้จัก พอฮู้จักก็ตรวจพอผ่านๆ แต่มีฮู้จักก็ตรวจละเอียด แต่ส่วนอื่นที่มันสิลึกซึ้งกว่าหั้นก็มีเว้าเดียวนะครับ เพราะว่าเฮาก็ฮู้จักเดียวอยู่ ก็มีจะเว้า อันนี้ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาประเทศนะครับ นี่ ทางเส้นนี้ สามารถไปประเทศลาว แล้วไปประเทศจีน ไปประเทศเวียดนามได้นะครับ หม่องนี้ ต่อไปในอนาคต นี่ รถก็มีค่อยได้นะครับ ช่วงนี้ก็ได้ แถวสองข้างทางก็ได้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาขายมะพร้าว ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ไปเลย ตั้งแต่อุดรไปฮอดหนองคายกัก ก็คือได้พ่อค้าแม่ค้ามาขายมะพร้าวข้างถนน สร้างรายได้ให้ชุมชน มะพร้าวนี้เพิ่นเอามาแต่ราชบุรีพุ้นเด้ มีแม่นมะพร้าวอีสานเด้ เอามาแต่ภาคกลาง แถวด้านซ้ายนี่เขากำลังขุดเพื่อสิเฮ็ดไฟส่องสว่างครับ กำลังเฮ็ดไฟส่องสว่าง ถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้วนี่ก็น่าจะสะดวกต่อคนสัญจรไปมาได้หลายเติบนะครับ ดูเป็นถนนใหญ่แล้วก็สมกับเป็นถนนหลัก เพราะว่ามันกว้างนะครับ ลักษณะความกว้างน่าจะ 12 เมตรนะครับ กว้างทั้งเบิด รวมกับไหล่ทางนำ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ 12 เมตรพอดีครับ อันนี้ขับรถ 100 กว่าๆ นะ ตอนนี้กำลังขับรถพาชมถนนที่สิไปหนองคาย ไป สปป.ลาว ไปประเทศจีน ไปเวียดนามนะครับ ประตูสู่อาเซียน ทางหลัก อุดรไป สปป.ลาว นะครับ ประเทศไทยเฮานี่เป็นประเทศที่ได้ความเจริญ ได้ความพัฒนาอันดับต้นๆ ของอาเซียนเกี่ยวกับการคมนาคมนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดถนนมาเหิง รัฐบาลเลอก็เฮ็ดแต่ถนนนะครับ และประเทศเฮาก็เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ เศรษฐกิจก็มีคิดได้คิดหลาย แต่ว่ารัฐบาลเลอก็คิดมิได้ ก็พัฒนาถนน พัฒนาอย่างเดียว รื้อแล้วก็เอ็ดเบ้อ เอ็ดเบ้อแล้วก็รื้อ เอ็ดถนนนี่มีเกิน 5 ปี แตะเบิดครับ พังเบิด ก็มีฮู้จักว่าเอ็ดแบบเลอ อันนี้ก็เป็นหลังจากคอนกรีตแล้วก็มาเป็นยางมะตอยนะครับ คลิปก่อนก็ได้รีวิวไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปเป็นภาษาผู้ไทยไว้เพียงเท่านี้ในการพาชมทางไป สปป.ลาวเด้อครับ ทางพี่น้องชาวลาวที่เป็นผู้ไทยก็สิได้เห็นว่า โอ้ อันนี้รูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระราชินีเฮ็ดไว้งามๆ เพิ่นก็สิได้เห็นว่า โอ้ อยู่แต่อุดรก็ได้ประเทศไทย ก็เพิ่นก็ได้ผู้ไทยคือเดียว แต่ว่าเพิ่นก็เว้าแบบนี้ล่ะ แต่ว่าทาง สปป.ลาว เพิ่นก็สิเว้าอีกแบบหนึ่ง คล้ายๆ เดียว แต่บางเทื่อก็มีคือเดียวซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าผู้ไทยก็ได้หลายเผ่า เผ่าเล็กเผ่าน้อย ไปอยู่คนละหม่องคนละบ่อน เว้าไปมันก็ผิดเพี้ยนไปคือเดียวนะครับ แต่หลักๆ แล้วคันฟัง คันฟังแล้วก็ ฟังหลายๆเทื่อฟังแบบพิจารณาแล้วมันก็คล้ายๆเดียว อาจจะไปคลุกคลีอยู่จัก 4-5 เดือน ภาษาผู้ไทยก็คล้ายๆภาษาอีสาน ครับ จัง สองด้านซ้ายด้านขวาก็สิได้ น้องๆชาวบ้านเพิ่นมาพาเดี่ยวมาขายมะพร้าวนะครับ สุดจนว่าฮอดหนองคายกักนะครับ คล้ายๆเดียวกับอัน เมืองพลเนาะ บ้านไผ่เมืองพลนี้เพิ่นจะขายหม่ำนะครับ จนว่าฮอดตั้งแต่อำเภอบ้านไผ่จนว่าฮอดอำเภอพล นะครับขายหม่ำเต็มรอสองข้างทางนะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ชุมชนบางเทื่อ ไทบ้านเพิ่นมีได้ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนว่างเว้นแต่การเฮ็ดนาเพิ่นก็มาขายมะพร้าวนะครับพอได้ เอาไปเป็นรายได้จุนเจือครอบครัว ช่วงนี้ก็ประเทศไทยก็เป็นช่วงที่เขาสิเลือกตั้ง สังเกตเลาะสองข้างทางก็สิได้ป้ายหาเสียงเต็มอยู่นะครับ ป้ายหาเสียงบักหลาย ติดเลาะต้นไม้นี่เต็มนะครับ ผู้เลือมักผู้เลือก็กาเอาเด้อ กาเอาละกะ เพื่อเพิ่นมาพัฒนาประเทศเฮานะครับ ผู้เลือ เห็นว่ามักแล้วล่ะนโยบายที่เจอเฮาลักล่ะกะกาเอานะครับ แต่ว่า เมื่อเฮามา เป็นนายกก็เพื่อพัฒนาประเทศเพื่อเห็นผลประโยชน์ของ ประชาชนเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่อง ผลประโยชน์ของส่วนตนท่านก็ อย่ากาเอา พอเฮามาแล้วก็มา รักษาผลประโยชน์เจ้าของหรือว่ามา เขาฮ้องว่าเป็น นักการเมืองโดยอาชีพเนาะ แล้วก็อาชีพนักการเมืองส่วนมากมันสิเป็นอาชีพนักการเมือง เฮามาเพิ่นก็สิเฮามาแล้วก็ มาเป็นสสสวเนี่ยแล้วก็มาพาเดี๋ยว ไปหาผลประโยชน์กับบ้านกับเมืองกับเฮาเบิ่งแล้วก็อย่าไปกาเอานะครับ เฮาอาจจะมีรู้จักดอกว่าเพื่อโกงมีโกงก็ได้ แต่ว่าเฮาก็หาข้อมูลเอาหลายๆสิเลือกผู้เลือกก็ได้ นี่ครับ พอเจอสิฮอดหนองคายเขาก็ได้ป้ายสะพานมิตรภาพไทยลาว อนุสาวรีย์ปราบฮ่อ วัดหิมะเป้งนะครับ วัดหิมะเป้งนี่ก็เป็นวัดของหลวงปู่เทสก์นะ สมัยแต่ก่อนเพิ่นยังมีทันได้มรณภาพ ก็ทางคนไทยคนลาวกับเพิ่นก็พาเดี๋ยวไปกราบก็นับถือเพิ่นนะครับ เพราะว่าวัดเพิ่นติดกับแม่น้ำโขงนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ พอแล่นมาสักพักหนึ่งเฮาก็สิเจอด่านเด้บัดนี้ นี่ ด่านตรวจ ก่อนสิเฮาหนองคาย เพราะฉะนั้นกับผู้เลือกะ มากะไปขับรถช้าๆ เด้อครับ แต่หม่องนี้ก็มันสิได้ด่าน ด่านตัวนี้น่าจะเป็นด่านความมั่นคง แต่เพิ่นก็ตรวจเป็นบางเทื่อ บางเทื่อก็ตรวจ บางเทื่อก็มีตรวจ นี่เป็นจุดสกัดนะครับ อำเภอหนองสองห้อง คันผู้เลอมีกินเหล้าก็มีต้องย้านนะครับ เห็นด่านก็ได้ แต่บางคนก็กินเหล้าเนาะ ก็ย้านเพิ่น หรือผู้เลอมีเฮ็ดผิดกฎหมาย ก็มีต้องย้าน เมื่อวานนี้รีวิวมาฮอดทางนี้ละ ฮอดป้ายที่สิฮอดเฮาหนองคายนี่ล่ะ อยู่แยกหนองสองห้องนี่ล่ะ ติดไฟแดงพอดี เอา รายละเอียดก็ไว้เท่านี้ซะก่อน การรีวิวเป็นภาษาผู้ไทยบ้านเฮานะครับ กับผู้เลอมักที่สิเบิ่งบรรยากาศชิลๆ แต่ประเทศไทย หรือว่าเบิ่งการขับรถไปแต่ละหม่องแต่ละบ่อน เบิ่งแล้วก็เป็นเพลินๆ ไปก็กดติดตามเบิ่ง บางเทื่อก็พาไปเบิ่งบ้านแหน่ บางเทื่อก็ขับรถลิ้นแหน่นะครับ ว่าไปตามภาษานะครับ มื้อนี้จริงๆ แล้วที่มาหนองคาย พาลูกค้ามาเบิ่งบ้านนะครับ ก็เลยถ่ายให้มาเบิ่งว่า เฮาเฮ็ดทางฮอดเลยแล้ว บางเทื่อเฮาจะมาเที่ยวประเทศลาว เฮาก็สิได้รู้จัก อันนี้รถ สปป.ลาวเด้อครับนี่ เพิ่นมาเที่ยวประเทศเฮา โอเค จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ